ครับหลังจากที่อาจารย์ให้นักศึกษานะครับเข้าไปทำ แบบฝึกหัด ที่ สี่จุดสอง ในข้อที่ สี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่า แต่ละคนมีแนวคิดในการเขียนผังงานยังไง ก็มาที่ Google Classroom นะครับ ใบงานที่ สี่จุดสอง
อืมกินเจ๋ง
อาจารย์จะดูใบงานนะครับ ของอดิศรก่อนแล้วกัน
วันที่สามหลบไปไหน วันที่สามหลบเปลี่ยน เงินใช้
อ่าก็
เส้นอะไรครับ
จากโจทย์นะครับ คำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม นะครับตัวนี้เป็นผังงานของ อดิศรนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับสัญลักษณ์เริ่มต้นนะครับถูกต้อง นะครับ รับค่าทาง แป้นพิมพ์นะครับ
นี่สี่ดอกจัน
รับค่าความยาวฐาน สัญลักษณ์ตัวนี้
ลงรู้เหรอ
นะครับ
นี่แหละ
ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะรับค่ากี่ตัวเนี่ย เราจะต้องขั้นด้วยเครื่องหมาย คอมมา นะครับคอมมาภาษาไทยก็คือ อะไรครับ จุลภาคนะครับหรือที่เราเรียกกันคุ้นเคยก็คือ ลูกน้ำสัญลักษณ์ลูกน้ำนะครับตัวนี้นะ คือคือรับถ้าเกิดว่าเรารับ ความยาวฐานแล้วก็ความสูงเนี่ย อันนี้มันเป็นสอง สองค่าเข้ามาเนี่ยก็ต้องขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ขั้นหรือว่าใช้เครื่องหมายอื่นๆเนี่ยตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสัญลักษณ์ตัวนี้ถูกนะครับต่อไปก็ มาคำนวณ พื้นที่ สามเหลี่ยมนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความยาวฐานคูณด้วยความสูงอันนี้ถูกต้องนะครับ แล้วก็มาแสดงค่า พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับอันนี้แสดงค่าทางไหนครับ แสดงค่าทางไหน ทางไหนครับ เห็นไหมครับ
แป้นพิมพ์
แสดงค่าทางไหน
ที่พิมพ์บ่แม่น
ไม่ทราบนะครับว่าแสดงค่าทางไหนแต่ว่ามันเป็นการแสดงค่านะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นการแสดงค่าแบบไม่ระบุนะครับ โอเคนะครับของอดิศรลูกศรต่างๆก็วาดได้ ถูกต้องนะครับเชื่อมกับตัวสัญลักษณ์ของผังงาน นะครับต่อไปปยนันท์นะครับ สัญลักษณ์นะครับเริ่มต้น อันนี้ใช้ตัวคอมมานะครับในการแบ่งข้อมูลที่รับเข้ามานะครับคือความยาวฐานกับความสูงอันนี้ถูกต้องนะครับพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับถูกต้องแสดงผลลัพธ์พื้นที่สามเหลี่ยมออกทางจอภาพ อันนี้แสดงออกทางจอภาพผิดไหมครับ ผิดไหม แสดงออกทางจอภาพนี้ผิดไหม จากโจทย์
ไม่
ไม่ผิดนะครับก็แสดงได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สิ้นสุดของปยนันท์นะครับให้ไปปรับในเรื่องของลูกศรนะให้มันเชื่อมเชื่อมกันนะครับ อันนี้ถูกต้องเลยนะครับเหลือเพียงแค่ลูกศรนะครับ
กูพี่ไทยก็รู้ เสียงสั่งสอนของเรา กูทำโชว์
ต่อไปนะครับของประกาย
ใช่ว่า แก่เลย
สัญลักษณ์ผังงานนะครับของประกายก็สัญลักษณ์เริ่มต้นนะครับ รับค่าความยาวฐานความสูงทางคีย์บอร์ด นะครับแล้วก็มาคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยม
ที่แตกต่าง
เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงแสดงพื้นที่สามเหลี่ยมแล้วก็สิ้นสุดโอเคนะครับประกายทำได้ถูกต้องนะครับ
มีประกาศว่า
ต่อไปธนาธร
ถูกแล้วถูกแล้ว
มีการที่ เขียน
สัญลักษณ์เริ่มต้นนะครับ รับค่า ของธนาธรนะครับ รับค่า หนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งส่วนสองเข้ามา อันนี้ผิดไหมครับรับเข้ามาแบบนี้ ผิดไหม ไม่ผิดนะครับจะจะรับเข้ามา ในขั้นตอนนี้ก็ได้หรือว่าไม่รับเข้ามาแล้วมากำหนดค่า ในการประมวลผลตัวนี้ก็ได้ ก็ไม่ถือว่าผิดนะครับ แสดงผลลัพธ์พื้นที่สามเหลี่ยมสิ้นสุดอาจารย์กำลังจะตรวจดูว่าใครที่ทำแตกต่างจากคนอื่นๆบ้างนะครับของธนาธรก็ไปปรับแค่ในเรื่องของลูกศรนะครับ
มันมีฟอนต์ฟอนต์ไม่เป็น
ธีรวุฒิเนี่ยส่ง เพิ่งส่งใช่ไหมหรือหรือส่งก่อน สัญลักษณ์ของธีรวุฒินะครับนักศึกษามาดูด้วยกันนะครับสัญลักษณ์เริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วก็มา รับค่านะครับความกว้างความยาว นะครับ
คน
แล้วก็มาคำนวณนะครับที่จริงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับนักศึกษาไม่ต้องเขียนคำว่าคำนวณก็ได้นะ นะครับเพราะว่าโดยตัวสัญลักษณ์เนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นการคำนวณหรือว่าเป็นการกำหนดค่านะครับ เราก็เขียนแค่ว่า พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณ กว้าง ยาวนะครับคือธีรวุฒิถ้าเราเกิดว่าเรารับตรงที่รับค่าเราใช้คำว่าความกว้าง เวลาเรามาคำนวณก็ใช้ใช้เหมือนกับ ที่เรารับมานะครับก็เป็นความกว้างความยาวเหมือนกันนะครับแสดงผลลัพธ์ นะครับ แสดงผลลัพธ์ที่ได้อันนี้เราก็ต้องบอกไปเลยว่าแสดงผลลัพธ์อะไรอันนี้โจทย์ให้แสดงให้หาค่า พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับเราก็แสดงพื้นที่สามเหลี่ยมเพราะนั้นตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นก็ตัดออก ก็เหลือเพียงแค่ พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ เขียนคำว่าพื้นที่สามเหลี่ยมแค่นี้พอนะครับ ก็ไปปรับเรื่องของลูกศรนะครับลูกศรมันมีสี่ทิศทางไม่มีเอียงนะ อ่าก็ ทำไงครับกดกดแป้นชิปใช่ไหมอ่ากดแป้นชิปไว้มันมันจะอยู่ในแนว ลองดูนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ทุวพัฒน์อันนี้ส่งข้อไหนเนี่ย
สี่ครับ
ส่งข้อสี่เลย
ครับ
ที่จริงต้องเริ่มจากข้อแรกๆก่อนทำเองไหมข้อที่สี่ ทำเองเลยนะ อ่าเดี๋ยวจะตรวจให้นะครับ อ่าทุวพัฒน์นะครับก็ รับค่าทางแป้นพิมพ์นะครับ รับค่าอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดเราเขียนแบบนี้โดยไม่ไม่มีเครื่องหมายคอมมาขั้นนะครับมันจะเป็น หนึ่งส่วนสองความยาวฐานมันจะเป็นข้อมูลตัวเดียวกันนะ นะครับ ทีนี้เวลามาคำนวณเนี่ย นะครับพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งส่วนสองเราเอา รับค่าข้อมูลอะไรเข้ามาเราก็ต้องเอามาคำนวณนะครับตัวนี้หนึ่งส่วนสองคูณศูนย์คูณสูงเลยมันจะไม่ใช่พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ เพราะนั้นผลลัพธ์ที่แสดงออกมาจะไม่ใช่พื้นที่สามเหลี่ยมเพราะว่ามันไม่ไม่ตรงกับสูตรที่ใช้ในการคำนวณนะครับ
ดูเหมือนว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้น
แล้วก็สัญลักษณ์สุดท้ายนะครับก็จะต้องเป็นสัญลักษณ์ในการสิ้นสุดนะ ทุวพัฒน์ก็ย้อนกลับไปดูสื่อการสอนนะครับสัปดาห์ก่อนๆนะครับเวลาว่างก็นั่งฟังนะ อ้าว คนที่ยังไม่ส่งนะครับเดี๋ยวก็ทยอยส่งมานะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะตรวจดูนะครับ ต่อไปนะครับให้เราย้อนกลับไปที่ ห้องเรียน Google Classroom นะครับไปที่งานของชั้นเรียน
เดี๋ยว
นะครับเสร็จแล้วก็จะมีลิงก์ปฏิบัติการสอนหน่วยที่ สี่จุดสาม อ่าเราคลิกเปิด ลิงก์ปฏิบัติการสอนหน่วยที่ สี่จุดสาม นะครับ อ่าเปิดเข้ามา มีธีรวุฒิเข้ามาแล้วคนแรกนะครับ
มือแมวว่ะ
รัตนาพรเข้ามาที่ Google Classroom เลยนะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะครับเดี๋ยวว่างๆก็ย้อนกลับไปดู นะครับเข้ามาที่ งานของชั้นเรียนนะครับแล้วก็จะมี ลิงก์ปฏิบัติการสอนหน่วยที่ สี่จุดสาม นะครับเราก็คลิก เปิดลิงก์นี้ขึ้นมา
เรื่องนี้นะ เชื่อ
การใช้สัญลักษณ์ผังงานนะครับ สัญลักษณ์การตัดสินใจแล้วก็เงื่อนไขนะครับ
ไม่แย่หรอก
เรามาดูนะครับสัญลักษณ์
ง่าย
ตัดสินใจแล้วก็เงื่อนไข
อืม
นะครับสัญลักษณ์ในการตัดสินใจจะอยู่ที่ตัวที่สามนะครับ เอาเมาส์ไปชี้เนี่ยก็จะขึ้นคำว่าตัดสินนะครับตัวนี้ เวลานักศึกษาวาดนะครับ ให้เรากดแป้นแป้นชิปนะแป้นชิปค้างนะครับ ถ้าเราไม่กดแป้นชิปค้างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับหรือว่าลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าเรากดชิปค้างเนี่ยมันจะได้สัดส่วนนะครับ แต่บางกรณีอาจจะได้ยืดออกมา แบบนี้นะครับ แต่ถ้าข้อความไม่เยอะเราก็กดแป้นชิปนะครับ อันนี้สัญลักษณ์อะไรนะครับ ชื่อชื่อชื่อสัญลักษณ์ ชื่อว่าอะไรครับ
ดีที่ช่อง
อ่า decision นะครับ decision แปลว่าเงื่อนไขนะครับทีนี้ สัญลักษณ์เงื่อนไขเนี่ยมันใช้ในกรณีใดนะครับคือกรณีที่มีการ ให้เลือกทำนะครับให้เลือกทำ อย่างเช่น วันนี้ฉันมีเงินอยู่ยี่สิบบาท อ่าให้เลือกว่าจะซื้อ โตเกียวหรือ น้ำปั่น นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ด้านที่เข้ามานะครับจะมีลูกศรเข้ามาเพียงแค่ ตัวเดียวนะครับ
ที่อื่น
เมื่อกี้ใครนะ ธีรวุฒิใช่ไหมที่ ลูกศรมันเอียงใช่ไหมครับ อ่า ถ้า เราเราไม่กดชิปเนี่ย เราจะหาจุดที่มันมันตรงเนี่ยยากนะครับเรากดแป้นชิปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ดึงมาตรงเหมือนโปรแกรม Word แต่ว่ามันจะคล้ายเป็นแม่เหล็กอะคล้ายๆมีแม่เหล็กเนี่ยเห็นไหมครับมันจะตึกเข้ามาเห็นไหม นี่มันจะตึกเข้ามานะครับ ก็จะได้ลูกศรที่มันตั้งตรงนะครับถ้าเราไม่กดเนี่ยเราจะหา จุดที่มันตรงๆเนี่ยยากเพราะฉะนั้นเราต้องกดแป้นชิปนะครับ ลูกศร นะครับ เข้ามาหนึ่งด้าน เสร็จแล้วออกเนี่ยออกสองนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะออกสองนะครับ
ของวันก็เลย
อาจารย์ใช้การ ทำไมครับ Copy แล้วก็ วางนะครับ ทีนี้ตามหลักของการเขียนผังงานนะครับก็คือจากบนลงมาล่างใช่ไหมครับแล้วก็จากซ้ายไปขวานะครับดังนั้นแล้ว ลักษณะของการออกมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับก็คือออกมาทางด้านล่างออกมาทางด้านขวา แต่บางทีมันออกจะไปด้านซ้ายก็ไม่ผิดนะครับถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับเราก็ต้องไปดู
แต่ว่ากูดี อืม
ตัวตัวที่มาต่อตรงนี้นะครับมันจะไม่เป็นลูกศรนะมันจะเป็นเส้นนะครับก็มาเลือกตรงเส้นตัวนี้นะ นะครับเหมือนกันก็กด กดแป้นชิปค้างนะครับ เกิน เสร็จแล้วลากให้มันต่อกันแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นต่อกันนะครับอ่า อันนี้สัญลักษณ์ decision นะครับเข้าหนึ่งทางออกสองทาง นะครับออกสองทาง ทีนี้ข้อความที่จะเอามาเขียนด้านในนะครับด้านในตัวนี้ จะต้องประกอบไปด้วย ค่าที่ ข้อมูลที่เอามาตรวจสอบนะครับอย่างเช่น คำว่าอายุ อาจารย์ ใส่ข้อความตรงนี้นะครับ อายุ นะครับคือเราอาจจะโปรแกรมมันอาจจะไม่ถามเกี่ยวกับอายุอาจจะถามเกี่ยวกับเงินเดือนอาจจะถามเกี่ยวกับ ค่าค่าแรงอาจจะถามเกี่ยวกับระยะทางอะไรแบบนี้นะครับก็คือค่าที่จะเอามาตรวจสอบตอนนี้อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นอายุนะครับ เสร็จแล้วตามด้วย สัญลักษณ์ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์มีอะไรบ้าง มีเครื่องหมาย อันนี้เครื่องหมายอะไรครับ อันนี้เครื่องหมายอะไร
น้อยกว่า
น้อยกว่านะครับน้อยกว่าแหลมมาทางไหนครับทบทวนเราคงรู้แล้วแหละนะครับ
ซ้าย
แหลมมาทางซ้ายนะครับ อันนี้อะไรครับ
มากกว่า
มากกว่าแหลมไปทาง
ขวา
ขวานะครับ อันนี้อะไรครับ เท่ากับนะครับ ถ้าน้อยกว่าเท่ากับเขียนยังไงครับ สัญลักษณ์น้อยกว่า เท่ากับแบบนี้ใช่ไหม อ่าถ้ามากกว่าเท่ากับครับ เราจะเอาเครื่องหมายเท่ากับขึ้นก่อนแล้วก็มากกว่าแบบนี้นะครับ มากกว่าเท่ากับนะครับอ่านว่ามากกว่าเท่ากับนะ ถ้าไม่เท่ากับครับ ปกติก็คือถ้าเราเรียนคณิตศาสตร์ก็คือเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็มีขีดใช่ไหมแต่ใน ในโปรแกรมคอมมันมันไม่มีขีดทับกลางนะครับ เราจะใช้ยังไงครับ เครื่องหมายไม่เท่ากับอันนี้คือเท่ากับใช่ไหมนี่เท่ากับ อันนี้เท่ากับใช่ไหมครับถ้าไม่เท่ากับเขียนยังไง เขียนแบบนี้ครับ ไม่เท่ากับ นะ เพราะนั้นสัญลักษณ์ที่จะเอาเข้ามาเขียนอยู่ใน ตัวข้อความที่เอามาเขียนในสัญลักษณ์ตัวตัดสินใจประกอบไปด้วยหนึ่งน้อยกว่าสองมากกว่าสามน้อยกว่าเท่ากับสี่มากกว่าเท่ากับห้าเท่ากับหกไม่เท่ากับ งงไหมครับคือสัญลักษณ์ที่เอามาเขียน แบบนี้นะครับไม่มีบวกลบคูณหารนะ ในสัญลักษณ์ตัวนี้ไม่มีบวกลบคูณหารเพราะว่าการบวกลบคูณหารไปเขียนในสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่ง นะครับก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สมมติว่า คำนวณหาอายุ ของธนาธร ถ้า ไม่เกินนะครับไม่เกินยี่สิบ ให้แสดงคำว่าวัยรุ่นสมมุตินะครับเราจะมาเขียนในนี้เขียนยังไงครับอายุ ไม่เกินยี่สิบเราจะเขียนว่ายังไง ใช้ตัวดำเนินการหกตัวเมื่อกี้คำว่าไม่เกินจะเขียนว่ายังไงครับ ไม่เกินยี่สิบ
น้อยกว่ายี่สิบ
อ่าต้องเป็นน้อยกว่า ยี่สิบนะครับ อ่า ค่าที่จะเอามาหานะครับตัวนี้ ประกอบไปด้วยค่าแล้วก็สัญลักษณ์ตัวดำเนินการแล้วก็ค่าที่จะเอามาตรวจสอบก็คือยี่สิบนะครับ ทีนี้เงื่อนไขที่ออกมาเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือเป็นจริงกับเป็นเท็จ นะครับ เป็นจริงหมายความว่า สมมติว่าคำนวณแล้วอายุมันได้สิบห้า นะครับสิบห้าน้อยกว่ายี่สิบ เป็นเงื่อนไขตัวนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จ สิบห้าน้อยกว่ายี่สิบเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ อ่าเป็นจริงนะครับ สมมติว่าในโจทย์ว่าถ้าถ้าน้อยกว่ายี่สิบให้แสดงคำว่าวัยรุ่นอย่างเงี้ยนะครับเงื่อนไขเป็นจริงเราจะออกมาด้านไหน คือด้านไหนก็ได้นะครับตัวนี้สมมติว่าอาจารย์จะเอาออกมาทางด้านขวาตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ข้อความภาษาไทยเลยครับ ใช้คำว่าจริงนะครับ ถ้าจริงให้แสดงคำว่า อะไรครับ ให้แสดงคำว่าวัยรุ่นนะ ออกทาง จอภาพ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วัยรุ่น ถ้าเป็นเท็จล่ะครับเท็จก็จะอยู่อีกขาหนึ่งใช่ไหมเพราะว่ามันออกได้สองอย่างใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาที่ออกว่าเป็นเท็จนะครับ เช่น เราคำนวณแล้วอายุได้หกสิบ นะครับหกสิบน้อยกว่ายี่สิบเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็นเท็จใช่ไหมครับหกสิบมันจะไปน้อยกว่ายี่สิบได้ไงมันมันต้องเป็นเท็จถ้าเป็นเท็จให้แสดง อะไรก็มาออกตรงนี้ใช่ไหมครับอาจจะออกทางเครื่องเครื่องปริ้นก็ได้นะครับเครื่องพิมพ์ก็มาออกที่ขานี้นะครับถามว่า เอามาเขียนทางด้านนี้ได้ไหม ได้ไม่ไม่ผิดนะครับแต่ว่า กรณีที่มันจำเป็นจริงๆเพราะว่าตามหลักการเขียนนะครับจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวา นะครับเสร็จแล้ววัยรุ่นไปที่ไหนต่อ อ่าก็ไปไปที่จุดเชื่อมต่ออีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับเป็น connect connector นะครับก็คือวงกลมนั่นเอง แล้วก็สัญลักษณ์ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสิ้นสุดนะครับอันนี้คือการใช้สัญลักษณ์ decision นะครับหรือว่าเงื่อนไข นะครับก็คือประกอบไปด้วย ค่าที่เราจะเอามาหานะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรอาจจะเป็นอายุเงินเดือนเป็นระยะทางระยะห่างอะไรต่างๆนะครับน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขก็มีอยู่หกอย่างนะครับแล้วก็ตามด้วยค่าที่จะเอามาตรวจสอบนะครับตัวนี้ก็เป็นค่าก็แล้วแต่เลยนะครับเป็นค่าจำนวน เต็มนะครับก็ใส่เข้ามา ครับอันนี้คือการใช้สัญลักษณ์ตัวตัดสินใจนะครับ ให้เรากลับไปที่ Google Classroom นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้งานนะครับ เป็นใบงานที่ สี่จุดสาม
สี่จุดสองถูกแล้ว พอสี่
อ่าที่หน้าจอของนักเรียนตอนนี้ก็จะมีใบงานที่ สี่จุดสาม มาแล้วนะครับ เราก็เปิดลิงก์ใบงานที่ สี่จุดสาม นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ให้นักศึกษาทำสามข้อก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม นะครับ ส่วนข้อสี่อย่าเพิ่งทำนะครับ ทั้งสามข้อนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ถ้าถ้าเราทำ ทำข้อที่หนึ่งแล้วมันจะเอาผลของข้อที่หนึ่งไปไปทำข้อที่สองแล้วจะเอาผลของข้อที่สองไปทำข้อที่สาม นะครับ ลงมือทำได้เลยครับ